สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่ย่างซอสเทอริยากิครับพอดี Daddy ไปเจอเศษเนื้อน่องไก่ที่แมคโครมานะครับเนื้อชิ้นใหญ่สวยน่าทานก็เลยคิดถึงเมนูนี้ขึ้นมาเลยนะครับสูตรนี้เนื้อไก่มีความนุ่มชุ่มฉ่ำซอสรสชาติหวานหอมกลมกล่อมเหมาะที่จะทำให้ลูกๆทานหรือจะทานเล่นๆก็ได้นะครับวัตถุดิบที่ใช้ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับแถมทำง่ายมากๆด้วยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเศษเนื้อน่องไก่ครึ่งกิโลอันนี้ Daddy ซื้อมาจากแมคโครนะครับเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกหรือเนื้อส่วนหน้าอกก็ได้นะครับเราหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่นิดนึงครับต่อไปเป็นซอสเทอริยากิสามช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะงาขาวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ต้นหอมซอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ ขั้นแรกเรามาเตรียมเนื้อไก่กันก่อนนะครับเราก็นำเนื้อไก่เนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำให้แห้งครับเสร็จแล้วเราก็นำมาคลุกเคล้ากับน้ำมันงาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับขยำแล้วก็คลุกเคล้าให้เนื้อไก่เนี่ยมันดูดซึมน้ำมันงาไปจนแห้งเลยนะครับเนื้อไก่ของเราจะได้มีความหอมครับ วันนี้ Daddy จะย่างไก่บนกระทะเทฟลอนนะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อเนื้อไก่จะได้ไม่ติดกับกระทะแล้วก็จะได้มีความหอมเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็ย่างกลับไปกลับมาเรื่อยๆจนไก่เนี่ยเป็นสีเหลืองทองแล้วก็มีกลิ่นหอมเลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็ย่างไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับพอไก่มันเริ่มสุกแล้วเนี่ยมันก็จะคายน้ำแล้วก็น้ำมันออกมานะครับ Daddy ก็จะรินน้ำกับน้ำมันเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ย่างต่อไปเรื่อยๆให้ไก่เนี่ยมันหอมแล้วก็เป็นสีเหลืองทองเลยครับ นี่นะครับพอเรารินน้ำกับน้ำมันออกแล้วมันก็จะแห้งๆแบบนี้นะครับเราก็ย่างไปเรื่อยๆจนไก่เนี่ยมันเกรียมๆแล้วก็ส่งกลิ่นหอมเลยครับ ข้อดีของการใช้เนื้อน่องหรือว่าเนื้อสะโพกนะครับเวลาเราย่างออกมาแล้วเนี่ยเนื้อไก่มันก็จะไม่แห้งแล้วก็แข็งกระด้างนะครับเนื้อไก่มันก็จะยังนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาปรุงรสกันเลยนะครับอย่างแรกเราก็ใส่ซอสเทอริยากิลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมงาขาวคั่วลงไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยครับ จากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนน้ำซอสเนี่ยมันข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้เลยครับ พอน้ำซอสมันข้นหนืดเคลือบตัวไก่แบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็เตรียมนำไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆจะนำไปราดกับข้าวหรือว่าจะจัดเป็นจานเป็นกับข้าวแบบนี้ก็ได้นะครับสูตรนี้ทานเล่นๆก็อร่อยหรือจะทานกับข้าวก็สุดยอดไปเลยครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูไก่ย่างเทอริยากิครับ สูตรนี้เนื้อไก่ของเรานุ่มเด้งชุ่มฉ่ำซอสหวานหอมกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ แถมทำง่ายมากๆด้วยครับ เหมาะจะเป็นเมนูที่ทำให้ลูกๆทานตอนปิดเทอมมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ